มาวันนี้ MrSquid ชวนหิวจะชวนเพื่อนมากินข้าวต้มข้าวแห้งกันครับ ร้านนี้ MrSquid กินเป็นประจำเลยนะครับ นี่อันนี้คุณป้าเจ้าของร้านนะครับ นี่ ร้านนี้เปิดประมาณสามโมงเย็นนะครับ ถึงประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับอ่า มีเครื่องข้าวต้มให้เลือกหลากหลายก็มี เป็ดไก่หมูแล้วก็ปลานะครับ แล้วก็มีข้อไก่ด้วย นี่วันนี้ MrSquid สั่งมาเป็นอันนี้เป็นแห้งเป็ดนะครับ แห้งเป็ดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องในเลือดแล้วก็เนื้อเป็ดนะครับ รสชาติของทั้งสองชามเนี่ยก็จะ เค็มนำนะครับ เติมน้ำส้มนิดน้ำปลาหน่อยอืมอร่อยเลยครับผม นี่เนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆนะครับ เนื้อแน่นๆ อันนี้เป็นเนื้อปลาโทงเทงนะครับ นี่ นี่นี่นี่เตรียมส่งเข้าปากครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ